ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หากย้อนกลับไป เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เคยให้สัมภาษณ์ว่า กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตนและสามีไปพูดคุย ปรึกษาหารือ เกี่ยวกับคดีเพิ่มเติม ถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้าย ตนจะไม่ปิดกั้นความรู้สึกอีกแล้ว ตนขอตอบตรงๆเลยว่า ตนก็สงสัยลุงพลเหมือนกัน เรื่องนี้ตนเก็บมานานแล้ว ตนเก็บความรู้สึกมาตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม เพราะ หลังจากเผาศพน้องชมพู่ ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ลุงพลก็ไม่เคยมาเหยียบที่บ้านตนอีกเลย ไม่ใช่เพราะที่ตนให้ข่าวว่ารู้สึกเคืองลุงพล เพราะเขาชอบไปหาพวกร่างทรงหรือหมอธรรม ตนสังเกตว่าตั้งแต่ออกจากป่าช้าวันที่เผาศพน้องชมพู่ ลุงพลไม่เคยมาที่บ้านตนเองเลย จะเห็นมีครั้งหนึ่งที่มาก็วันที่หมอปลามาทำพิธีที่บ้านตนวันนั้น แต่วันนั้นตนก็ไม่ได้อยู่บ้านจึงไม่ได้พูดคุยกัน โดยตนไม่ได้รู้สึกลำบากใจที่จะให้สัมภาษณ์ว่าตนสงสัยลุงพล เพราะตน ก็ทำใจมานานแล้ว แต่ตนก็แค่ยังไม่มีหลักฐานจะเอาผิด ที่ลุงพลอ้างว่าไม่อยากมาที่บ้านตน เพราะแขกมาเยอะ ตนก็อยากให้ย้อนมองดูน้องๆคนอื่นๆด้วย ก็ยังไปมาหาที่บ้านและมาแทบจะทุกวันด้วยซ้ำ นางสมควรแม่ของตนมีลูกห้าคน ก็มีแค่ลุงพลกับป้าแตนที่ไม่กล้ามาที่บ้านของตน ทีมข่าวย้อนคำพูดของลุงพล ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ซึ่งเป็นวันที่เจ้าตัวไปพบศพน้องชมพู่บนเขาภูเหล็กไฟ โดยมีช่วงหนึ่งขณะที่ลุงพลกำลังร้องไห้ แต่ก็ไม่พบว่ามีน้ำตาไหล ลุงพลได้ตะโกนว่า คาดว่าเขาอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว ให้เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับ ทางดงหลวงให้ดักมันเลยครับ และต้องมีคนพามาครับ มันมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง แต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า เป็นชายอายุ สามสิบ กว่าครับ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ปี หกสอง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดงหลวง ได้จัดสรรงบประมาณเป็นเงินจำนวนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ชาวบ้านเลี้ยงด้วงเป็นอาชีพเสริม จึงมีชาวบ้านไปสอบถามครอบครัวฝั่งน้องชมพู่ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงด้วง ลุงพล ซึ่งเป็นคนที่ได้รับอบรมในโครงการ มองว่าข้ามหน้าข้ามตาและไม่พอใจจึงได้คว่ำโต๊ะที่ตั้งอยู่ใส่น้าแตต่อหน้าทุกๆคน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะได้ถามว่า จะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหรอ แล้วทำไมไม่จับ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผมสามเส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรก เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุ สามสิบ ปี เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง อัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้ เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน และเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก และชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงน่ะ จะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทร ไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา แล้วโทรศัพท์มีสองซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมีย แล้ว เขาเอามือถือที่ไหนมารับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่ขอบคุณตำรวจ จับตำรวจเก๊ หลอกเงินแฟนคลับ ยี่สิบสอง มิถุนายน จากกรณีที่ชายอ้างเป็นตำรวจ ชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ หลอกเรียรายเงิน จากแฟนคลับ แม่น้องชมพู่ สอบสวนพบต้องการสร้างภาพเป็นฮีโร่คลี่คลายคดี เพื่อหลอกเอาเงิน โดยผู้ต้องหาคือนายพรเทพ พุ่มสะอาด หรือเดี่ยว อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาที่แอบอ้าง ตัวเป็นตำรวจชุดสืบสวน คลี่คลายคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ไปหลอกเรี่ยไรเงินจากแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ ซึ่งมีประชาชนหลงเชื่อโอนเงินให้เป็นจำนวนมาก โดยเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาตำรวจได้วางแผนร่วมกับแอดมินกลุ่มแฟนคลับ แม่น้องชมพู่ นัดแนะให้ผู้ต้องหามาพบที่สน.สุทธิสาร ก่อนถูกควบคุมตัวสอบสวน เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า การที่ตำรวจจับบุคคลพวกนี้ได้ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะที่ผ่านมามี เอฟ ซี ของแม่ที่หลงเชื่อแล้วก็ทำการโอนเงิน ทำให้เสียหายไปหลายคนแล้ว ถ้าจับได้แบบนี้บ่อยๆ ก็ดีเพราะมิจฉาชีพแบบนี้มีเยอะ หลอกเอาเงินคนที่มีจิตเมตตา คนใจบุญ คนไทยใจดี กลุ่มคนพวกนี้มาหลอกง่ายๆ แล้วก็อยากฝาก เอฟ ซี ว่า ไม่อยากให้โอนเร็วโอนไว และสำหรับการเปิดรับบริจาคนั้น ในส่วนของทางแม่เองคงไม่เปิดรับบริจาคแน่นอน แต่ถ้าอยากช่วยแม่จริง ก็ให้ช่วยซื้อผ้าอย่างเดียว ไม่ต้องโอนเงินผ่านคนอื่น สำหรับ เอฟ ซี หรือคนที่สนใจสนับสนุนแม่น้องชมพู่ ก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ที่แฟนเพจ Facebook ร้านผ้าแม่น้องชมพู่ ให้อุดหนุนสินค้าที่ร้านผ้าอย่างเดียว ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ หลักฐานเด็ด ปิดเกม น็อกลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ทำถึงแก่ความตาย เปิดข้อหาโทษหนัก เปิดสามข้อหาโทษหนัก อ่วม หมายจับลุงพล คดีทำให้น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ ถึงแก่ความตาย ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติออกหมายจับ เลขที่ ห้าสิบสามทับหกสิบสี่ ให้จับกลุ่มนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในข้อหาตามพฤติการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มาตรา สามหนึ่งเจ็ด ผู้ใด โดยปราศจากเหตุอันสมควร พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท สอง มาตรา สามศูนย์หก ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน เก้า ปีไว้ ณ ที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน ด้วยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประกอบมาตรา สาม ศูนย์แปด ถ้าการกระทำตามความผิด มาตรา สามศูนย์หก เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย หรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษ ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองเก้าศูนย์ มาตรา สองเก้าเจ็ด หรือมาตรา สองเก้าแปด นั้น ประกอบมาตรา สองเก้าศูนย์ ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี สาม มาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ทวิ วงเล็บ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา ผู้ใดกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่ จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชน หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตเพื่ออำพรางคดี ผู้กระทำต้องระวางโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น